7:39 นาทีคดีการฆาตกรรม
ค่ะ
สามีภรรยาชาวไทยที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันนะครับแล้วก็ถูกหมกอยู่ในรถ
อืม
BMW
ครับ
X4 เนี่ยนะฮะ ล่าสุดแล้วเมื่อวานนี้นายสันติที่พยายามตามหาตัวกันตอนแรกนึกว่าจะหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้คุณพ่อและคุณอาของนายสันติเนี่ย พาเจ้าตัวไปมอบตัวไปดูวินาทีนั้นกันครับ
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
นะครับ ให้ศาลตัดสินเขาอาจจะมีเหตุผลจำเป็นอะไรก็อันนั้นก็ว่าไป
เข้าใจครับ ครับผม
ตามกระบวนการกฎหมายนะครับ
ครับผมครับ ครับผม
จะให้ผมมาตัดสินตรงนี้ผมก็ตัดสินไม่ได้นะครับ
ครับผมเข้าใจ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 
เนาะ
วันนี้ผมก็ถือว่า ในสังคมที่มองพ่ออาจ๋าไปอย่างนี้อย่างนั้นวันนี้ผมตำรวจมามอบตัวแล้ว
อ๋อแน่นอนครับ พ่อลูกกันเขาต้องมองอยู่แล้ว
ใช่ผมยอม
นะแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมชมเชยนะ
รับที่เขาทำกันอย่างนี้ ครับ
ผมชมเชยนะครับถ้าอย่างนี้
นายสันติก็คือคนที่ใส่หมวกแก๊ปสีชมพูนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวชื่อจริงก็คือสันติสุภอภิรดีไพลินครับ ก็มีคุณพ่อกับคุณอานะฮะซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพานายสันติมามอบตัวกับตำรวจกองปราบปรามที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่335พื้นที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวที่เชียงใหม่ครับตรงนั้นมันจะเป็นเขตแนวชายแดนไทยเมียนมาด้วยนะฮะ หลังจากนั้นครับตำรวจก็คุมตัวนายสันติขึ้นรถตู้ไปยังท่าอากาศยานทหารกองบินที่ 41 เพื่อจะนำตัวขึ้นเครื่องบินเข้ากรุงเทพทันทีเลย ทีนี้ครับตอนที่อยู่บนรถตู้ของตำรวจเนี่ย ตำรวจมีการสอบสวนนายสันติเบื้องต้นด้วยนะคุณผู้ชม ฟังซะหน่อยว่านายสันติเขาบอกยังไงเกี่ยวกับการฆาตกรรมสองสามีภรรยาชาวไทยนายสันติเล่าเหตุการณ์แบบนี้ว่า ก่อนหน้านี้ครับล่ามมี่ก็คือผู้ตายที่เป็นผู้หญิงนะหรือว่าชื่อจริงคือนางสาวพจนีแซ่หลี่กับผู้ตายอีกคนที่เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นสามีของเธอก็คือนายประเสริฐโนราช พานายสันติเนี่ยไปรู้จักกับแก๊งมาเฟียไต้หวันกลุ่มหนึ่งเพราะว่าเขาต้องดูแลประสานงานต่างๆให้กับสองสามีภรรยา จากนั้นไม่นานครับ นายสันติอ้างว่าทั้งคู่เนี่ยก็คือสามีภรรยาไปมีเรื่องขัดแย้งกับกลุ่มมาเฟียเกี่ยวกับหนี้สินโดยสองสามีภรรยาติดหนี้กว่า10ล้านบาท ทางกลุ่มมาเฟียก็ทวงแล้วทวงอีกทวงอยู่ตลอดครับแต่ทั้งคู่นิ่งเฉยจนกระทั่งเช้าวันที่8มิถุนายน กลุ่มมาเฟีย ส่งคนมาหาเขาก็คือส่งมาหานายสันตินะบังคับให้นายสันติเนี่ย ล่อลวงคู่สามีภรรยามาพบที่จุดเกิดเหตุทำทีว่าจะคุยธุระกัน กลุ่มมาเฟียที่มากัน7คนสวมหมวกไอ้โม่งแล้วก็คุม2สามีภรรยาไปคุยกันในห้อง2คนและให้อีก5คนที่นายสันติเนี่ยอ้างว่าอาวุธครบมือเลยนะ5คนนี้คุมเชิงอยู่ด้านนอกครับ แต่การเคลียร์กันนั้นไม่ลงตัว กลุ่มมาเฟียใช้ท่อนเหล็กห่อกระดาษ ทุบตีล่ามี่จนล้มลงไป ส่วนนายประเสริฐที่เป็นสามีเข้ามาช่วยครับก็โดนตีลงไปกองกับพื้นด้วยอีกคนหนึ่ง ส่วนเขาเองเข้าไปห้ามก็โดนตีไปเหมือนกันโดนตีที่แขนจนบาดเจ็บ แถมยังโดนกลุ่มมาเฟียเนี่ยสั่งห้ามว่าอย่ายุ่งนะ
ค่ะ
ก่อนที่กลุ่มมาเฟียกระหน่ำตีจนสองสามีภรรยาเสียชีวิตครับ หลังจากนั้นก็ช่วยกันยกศพทั้งคู่มาใส่ท้ายรถของทั้งคู่เองบังคับให้เขาขับรถเอาศพไปทิ้งตามแผนแล้วก็ให้จองตั๋วเครื่องบินเดินทางกลับประเทศไทยทันทีอันนี้เป็นการกล่าวอ้างของนายสันติครับ
ที่ไต้หวันบอกว่าผมทำคนเดียว เขาเข้ามาเนี่ย คนสองคนเข้ามาห่างกัน8 นาที ผมจะ เก็บคนเดียวใช้เหล็กตีเก็บคนเดียวสองคนเนี่ย ภายใน13 นาทีมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ผมจะยกขึ้นรถยังไง
แสดงว่าเราก็รู้ดิว่าแกทำใช่ไหม
มัน รู้
นี่ก็เป็นการสอบปากคำเบื้องต้นบนรถตู้นะฮะนายสันติเนี่ยยืนยันนะว่าผมไม่ได้ก่อเหตุผมไม่ใช่คนก่อเหตุเลย DNA ลายนิ้วมือแฝงบนหลักฐานต่างๆพิสูจน์ได้เลยนะว่าไม่ใช่เขาแต่เขายอมรับว่าเขาผิดเองแหละที่เป็นคนลวงให้ สองสามีภรรยาเนี่ยมาถูกฆ่าตายครับ โดยช่วงหลังเขาอ้างว่าสองสามีภรรยาเนี่ยไปทำธุรกิจผิดกฎหมายทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งยาเสพติดเพราะอะไรล่ะเพราะว่าได้เงินเร็ว ที่เขาต้องทำไปเพราะว่าเขาเองก็กลัวกลุ่มมาเฟียมาเอาชีวิตเขากับภรรยาเหมือนกันครับ
อืม
นายสันติเนี่ยถูกนำตัวขึ้นเครื่องมาลงที่กองบิน2กองบินตำรวจเขตดอนเมืองหลังจากนั้นก็ขึ้นรถมาที่กองบังคับการปราบปรามครับ โดยทางพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็เดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะสอบปากคำกันอยู่30นาทีครับ โดยระหว่างคุมตัวนายสันติออกจากห้องสอบปากคำ นายสันติเนี่ยปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับคดีครับแต่ก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ลงมือฆาตกรรมสองสามีภรรยาที่ไต้หวันแต่เป็นฝีมือของกลุ่มมาเฟีย ท่านผบ.ตร.ครับยืนยันว่าตำรวจไทยมีอำนาจสืบสวนคดีได้และไม่จำเป็นจะต้องส่งตัวนายสันติกลับไปดำเนินคดีที่ไต้หวันครับ ในชั้นนี้ยังไม่สามารถดำเนินคดีอำพรางศพได้เพราะว่าเหตุเกิดในไต้หวันแต่พนักงานสอบสวนจะดำเนินคดีได้เฉพาะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเท่านั้นครับ
อืม